Sugar Cafe เปิดตำรับรักนายหน้าหวาน เขียนโดย TheLittleFinger ชาถ้วยแรกถือกำเนิดขึ้นเพียงเพราะมีใบไม้แห้งปลิวหล่นลงไปในหม้อต้มน้ำดื่มสำหรับจักรพรรดิจีนผู้หนึ่ง บทนำ ถ้าบอกว่าบ้านฉันกำลังมีปัญหา หรือบอกว่าฉันกำลังมีปัญหาทางบ้าน จะมีใครเชื่อฉันหรือเปล่า
ปั้นชา ป๊าอยากตาย
เอาอีกละ เปิดเรื่องมาก็เจอเสียงครวญครางของพ่อตัวเองแต่เช้า
ปั้นชา ป๊าอยากตาย
จริงๆ ก็ไม่ใช่แค่เปิดเรื่องหรอก เพราะพ่อฉันบ่นว่าอยากตายสามเวลาหลังอาหารนั่นแหละ
ความหวังของมีคงต้องพังทลายเพราะป๊าแน่ๆเลย
เอิม และพ่อก็เป็นแบบนี้ทุกที เป็นทุกเช้าด้วย เป็นเรื่องปกติเลยล่ะ ถ้าวันไหนฉันเดินลงมาจากห้อง และมาตรงส่วนของร้านทีรูม เพื่อหาอะไรกินนิดหน่อยก่อนไปโรงเรียน ฉันก็จะเจอพ่อตัวเอง นั่งกุมขมับ หรือไม่ก็นวดขมับหนึบๆ แล้วพอพ่อเงยหน้าขึ้นมา เห็นฉันปั๊บ ต่อมแซดของพ่อก็กำเริบทันใด พ่อสามารถบีบน้ำตาออกมาได้ไม่ต่ำกว่าสิบแกลลอน เมื่อเห็นหน้าฉัน พ่อเป็นแบบนี้มาประมาณสามเดือนแล้ว ตั้งแต่กิจการร้านทีรูมที่แม่เปิดมาเริ่มตกต่ำแบบไม่น่าให้อภัย
ปั้นชา ป๊าเห็นวิญญาณมีของลูกมายืนด่าอยู่เนี่ย
เวอร์หน้าป๊า ฉันกระโดดขึ้นนั่งบนเก้าอี้ทรงสูงหน้าเคาน์เตอร์ที่พ่อกำลังแสดงบทโศก จากนั้นก็ยกแก้วนมที่พ่อเทเอาไว้ให้ขึ้นดื่ม พลางยกมือขึ้นตบไหล่ที่หนาไปด้วยไขมัน แรกๆที่เห็นพ่อร่ำไห้โศกา ฉันก็ตกใจจนหัวใจแทบวายอยู่หรอกนะ แต่ไปไปมามาก็เห็นบ่อยจนชาชินไปแล้ว อาการตกใจเวลาเห็นพ่อโศกาจึงสลายไปหมดสิ้น ความฝันเดียวของแม่ฉันก็คือ การมีร้านชากาแฟเล็กๆ ที่มีโต๊ะน่ารักน่ารักให้นั่งดื่ม มีขนมเค้กให้กินคู่ไปกับชาอร่อยๆ ได้เห็นลูกค้ามานั่งดื่มชาและกินขนมพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม และมันก็เคยประสบความสำเร็จแบบนั้นนะ อืม จริงๆก็ไม่ถึงกับประสบความสำเร็จหรอก ก็แค่เปรียบได้กับการก้าวขึ้นบันไดไปได้หลายขั้นแล้ว ตั้งแต่หาทำเลทำร้าน ตกแต่ง แต่ความฝันมักเป็นไปได้ยากอยู่เสมอนี่นา บทที่หนึ่ง Evening Cafe เดินผ่าน มองคนไม่รู้จัก วนเวียนและเป็นอยู่ ดูไปก็รู้สึก อย่างเคย เหมือนเคย ลองมองผ่านความทรงจำที่มีอยู่ คงมีเพียงฉันคนหนึ่ง คนเดียวที่รู้จัก อย่างเดิม เหมือนเดิม ดอกจัน เพลง คู่กัน ศิลปิน สครับ เสียงเพลงโปรดของฉัน ดังมาเข้าหูอีกรอบ ฉันชอบเพลงนี้จนต้องดึงมาเก็บไว้ฟังในเครื่องเล่นเพลง เวลาปั่นจักรยานไปโรงเรียนทุกๆเช้า ในวงเล็บ บ้านฉันอยู่ใกล้โรงเรียน ก็เลยปั่นจักรยานมาเป็นประจำ <laughs> จะตื่นสายก็ได้ เพราะปั่นจักรยานไม่ถึงสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว อ้าว ปั้นชา ทำไมแกทำหน้าเป็นหมาเหงามาเรียนล่ะ ฉันเดินฟังเพลงลันลาเข้าไปในห้องแท้ๆ แต่เยรุ้งเพื่อนซีก็ดันมาทักซะได้ว่าฉันหน้าเหมือนหมาเหงา อะไร ใครหน้าเหมือนหมา ปั้นชา รุ้งเขาเปรียบเฉยๆ ไม่ได้ว่าเธอหน้าเหมือนหมาซะหน่อย เพลงขลุ่ย เพื่อนอีกคนของฉันพูดขึ้นมาบ้าง บางทีฉันก็เบื่อการเรียกชื่อเพื่อนคนนี้ของตัวเองเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจว่าแม่ของยายขลุ่ยจะตั้งชื่อลูกให้ยาวยืดไปทำไม จะเพลงก็เพลง จะขลุ่ยก็ขลุ่ย เลือกไปเลยสักอย่างจะดีกว่า แล้วตกลงเมื่อกี้ฉันฟังผิดไปหรือไง รุ้งพูดว่า
Sample complete. Ready to continue?